สวัสดีค่ะ ตั๊กกี้แฟนเพจจ้าพี่น้อง สวัสดีเนาะพี่น้องสุผู้สุคนจ้า หลังจากทำภารกิจไปส่งเด็กน้อยไปโรงเรียนแล้วก็จะมานับงาน นับงานส่งลูกค้าค่ะ สิไปนับงาน สิไปใส่เชือกส่งประมาณ 500 ตัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กางเกงผ้าสำลีจะเอาไปส่งลูกค้า ใส่เชือกก่อน เช็คของเพื่อความเรียบร้อยก่อนค่ะพี่น้อง ตัดให้เขาก่อน หลังจากตัดเสร็จแล้วก็สิไปใส่เชือกค่ะ เช็คว่ามันได้จำนวนพอดีไหม เขาสั่งมา 500 ตัวเนาะค่ะ ก็สิเช็คความเรียบร้อยให้เขา เช็คงาน ตำนงตำหนิ ฝีเข็ม ไปใส่เชือก อันนี้ดึงยางจบเรียบร้อยแล้วค่ะ ดึงยางจบเรียบร้อยแล้วก็สิไปใส่เชือก ดึงถิ่มไว้ค่ะ เผื่อว่าถ้าลูกค้าเพิ่นออเดอร์มาก็สิได้แพ็คส่งจั่งซี้นะ ก็สิบ่ได้เฮ็ดหลายอย่าง หลังจากเมื่อคืนเร่งเย็บหัวยางผ้าผู้หญิง กางเกงผู้หญิงอะค่ะ เร่งให้เพิ่น ที่เฮ็ดคลิปไว้ประมาณ 3 ทุ่ม 3 ทุ่ม เลยเอานาทีนี้มาอัดเป็นคลิปยาวเนาะค่ะเนาะ สะสมนาทีสตรีม แล้วก็สิไปใส่เสื้อ กางเกงขาสั้นทรงผู้หญิงทรงสั้น แม่จ๋า สั่งมา 200 ตัว สั่งมา 200 ตัวแม่พี่น้อง จบแล้ว จ้ะ สวัสดีทักทายคนที่เข้ามาดูใหม่นะคะเนาะ และสีน้ำเงิน ไปส่งเด็กน้อยมาแล้วก็มานั่งเฮ็ดงานเจ้าของละจ้า เป็นงานของตัวเองเนาะ งานเจ้าของ จบแล้ว จบแล้วก็จะไปใส่เชือก <coughs> นี่ค่ะ สิพามาเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็จะใส่เชือกคือกัน ว่าจะส่งประมาณบ่ายโมง จะทันหรือเปล่า งาน 500 ตัวรอใส่เชือก อันนี้ก็จบแล้วประมาณ 120 ตัว ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ